ป่าช้าเลยไปทำกันตรงนู้นเลย ตอนนี้ไม่ได้ทำที่ที่วัดชื่ออะไรนะ คนลำปางเขาไปอยู่ต่างประเทศ สีเมฆว่าเอ๊ะเขาทำอะไรไลฟ์สดจากเชียงรายนะคะเชียงรายเชียงราย เชียงรายเชียวหน้า ที่สิบเจ็ดนี่แหละแต่วันนี้สิบเจ็ดนี่มี มีการมาดำหัวสังฆะ พระพุทธเจ้าก็เลยจะต้องไปก็สี่โมงเย็น ก็พยายามเข้าไปช่วยคุณป้าเขา ก็คุณป้าเขาก็ ของเอนั่นค่ะ ทูมุก ก็ให้ มันก็จะแจ้งเข้าไปในทูมุกจะคุยอะไรกันดีนะ เพราะว่า เพราะว่าไม่มี <coughs> ผ่านได้ก็คือจบ มันก็จะเก็บเงินเป็นรายให้ให้แล้วแต่เราจะเสียเงินแบบไหนถ้าเรา เอ๊ะคราวที่แล้วก็เหมือน เหมือนเขาบอกลือนี้จบค่ะวันมะรือจบสิ้น สุดท้ายละวันไปทำบุญที่ป่าช้ากระดูกนะคะ พรุ่งนี้ก็ที่พิคาตาแดง นะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กันจะนึ่งละจะนึ่งเลย อ๋อ ใครนะ น้องละมิง เดี๋ยวไปลงคลิป เอาเวลาจะได้ เปิดเวลาไหนบอกป้าด้วยนะตกเลยค่ะ ฝนไม่ตกสักนิดเลยวันนี้สักแอะเลย ก็เลยร้อน วันนี้ว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงนะ เราก็ซื้อก็ก็แจกเขาไปเรื่อยๆอันไหนเราถูกใจก็แจกไป ไม่ได้แพงอีกเนาะพรุ่งนี้ของพระ แล้วอีกวันหนึ่ง <coughs> ไปป่าช้ากันค่ะ ถึงจะจบสิ้น แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยดี อ่า ไอ้เลียวอ่ะผ่านเลียวก่อนเนี่ยคนผ่านเลียวนี่คือคนเก่งมากนะ และเอาสตรีมที่หลัง เล่นเหรอใครเล่นเนี่ยแอนละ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 เปิดเปิดทิ้งไว้ให้หน่อยก็ได้นะ เปิดดวงตาทิ้งไว้ให้หน่อย มีใครเข้ามาอีกนะ สีแดงแดงนี่คือไลฟ์สดปัก หนึ่งคือเราไม่ได้ส่งคลิปยาวเนาะ มีแต่คลิปสั้นนะ แล้วก็ ตอนนี้ลงแต่ภาพนิ่งเยอะ อ้าวไปซะแล้ว ไลค์กดให้สีเมฆหน่อยนะ จะได้เวลาค่ะ โอ้ ไปแล้วเหรอคะ แป๊บเดียวก็พอแล้วนะเนี่ย ของสงกรานต์ก็เลยเสร็จ แค่นั้นนะคะ ก็เลยไม่มีอะไร คอมเมนต์เยอะ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย จะได้พักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ ซื้อแล้วไม่ผ่านรหัสบดีให้น้องสาว น้องสาวบอกว่าจำรหัสได้ไหมรหัสผ่านของเราอ่ะ แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ ภูพรศรีใกล้ละใกล้ละ ตามหาเวลานี้ยากมากค่ะ ใช่จริงๆ ยากจริงๆ <coughs> เพราะว่า ฟักทอง ฟักทอง อืม ก็คงอยู่ได้ สองดวงตากับของคุณครูใช่ไหม <laughs> ใส่เสื้อคอกระแหลงค่ะ มันเย็นสบายนู่น ก็เลยไม่ได้ตามนั้น <coughs> โอ้ย ขอกินน้ำหน่อยนะ สงกรานต์เสร็จสิ้นจริงๆวันที่สิบแปด ก็คือมันเป็นประเพณี ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ขึ้นเลยนะ นี่ <coughs> ถ้าหายลงจนถึงกับ หลักร้อยแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะ เนาะ เราเนี่ยมันไม่เก่ง แต่ว่า ถ้าเขาสอนเราเราก็ได้อยู่นะเราก็ทำได้อยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่อง ถ้ามีคนสอนเรานะได้หมื่นก็ผ่าน เราก็ต้องผ่านสิ เราก็ทำได้เหมือนเขาเหมือนกันนะ รออีกสักครู่ถ้าไม่มีอีกนิดเดียวก็จะได้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปช่วยหน่อยนะคุณอูเทนไปช่วยคุณป้าเขาหน่อยเถอะคุณป้าเขาจะได้เนาะ ขอขั้นหน่อยนะ มีคนเอ๊ะดวงตาหนึ่งคือเราไม่ได้ส่งคลิปยาวเนาะ มีแต่คลิปสั้นนะแล้วก็ ตอนนี้ลงแต่ภาพนิ่งเยอะไม่ขึ้นเลยนะนี่ ความคิดใหม่หนึ่งอันอะไรนะตอนรอบที่สองถึงซื้อได้ ตอนนี้ก็เลยซื้อเป็นค่ะ อ๋อใช่ใช่ถ้าเข้าไปร้านโทรศัพท์ เยี่ยมเขามาแล้วเหรอคะ คุณครูทานข้าวหรือยังคะ เดี๋ยวลองจิ้มนะ เกิดของ เจ้าอาวาสวัดด้วยก็เลยทำบุญทีเดียวรวด สองอย่างเออก็เลย ก็เลย ก็ไปยุ่งของเขาอีกแล้วนะ นั่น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  นั่น ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงนะ เราก็ซื้อก็ก็แจกเขาไปเรื่อยๆอันไหนเราถูกใจก็แจกไป ไม่ได้แพงมีบอกว่าเราซื้อกี่ดวงนะคะ มันจะมีตั้ง สิบกว่าดวงยี่สิบดวงห้าสิบดวงร้อยดวงกี่บาทนะคะ เนาะคารวะที่วัดป่าอ้อ แล้วก็อีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งที่ไป เดี๋ยวรอคนจริงจังเขาจะมากันไหมเนาะ ไอ้เลียวอ่ะผ่านเลียวก่อนเนี่ยคนผ่านเลียวนี่คือคนเก่งมากนะ และเอา stream ที่หลัง อยากไล่ให้มันให้มันผ่านผ่าน ถ้าผ่านไปแล้วเราจะได้สบาย ปุ๊บปั๊บทำอะไรแล้วก็เออมานั่งจับโทรศัพท์ ก็ตามดูเนาะ ยังเคยติดตามใครนะหานมกินสักกล่อง